สวัสดีครับ ผมพรหมยานรัตนยานพิโมก วันนี้จะมาแนะนำร้าน Horo Cups ร้านกาแฟสำหรับคนดวงดี ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันพรหมญาณพยากรณ์ สำหรับคนที่สนใจที่จะดูดวงในศาสตร์ของพรหมญาณหรือไพ่พรหมญาณนั้นนะครับ แนะนำว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ รองรับในเรื่องของการดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณซึ่งการันตีความแม่นยำและการันตีในความเป็นของแท้ลิขสิทธิ์เดียวในประเทศไทย ดังนั้นนะครับใครที่มีความสนใจเกี่ยวกับการดูดวงชะตา ด้วยศาสตร์ของไพ่พรหมญาณที่นี่ที่เดียวครับ เป็นลิขสิทธิ์ที่เดียวจริงๆ ร้าน Horo Cup ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกบางขุนพรหมนะครับ ฝั่งตรงข้ามวัดสามพระยา หรือจุดสังเกตง่ายๆก็คือสามเสน8/1 เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0840220522 หรือเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ www.prommayan.com ก็ได้นะครับ